เจริญสมาธิภาวนานั้นต้องอาศัยคนมีสติ ต้องอาศัยปัญญาไม่ใช่โง่จนเกินไป มีปัญญาพอจะฟังรู้ดูออก เอาปัญญาสอบสวน เอาสติใคร่ครวญ จึงมีคำว่า อัปปมาณังนิปปกาปฏิสตา เจริญสมาธิหาประมาณมิได้ มีสติมีปัญญา รักษาตนมีสติเจริญสมาธิหาประมาณมิได้ ไม่ต้องกำหนดว่าเท่านั้นเวลาเท่านี้ชั่วโมงเท่านั้นนาที มีเวลาทำอยู่ตลอด ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนจะทำอะไรอยู่ก็มีสติ อย่างนี้จึงเรียกว่าอัปปมาณัง ไม่มีประมาณ เสร็จแล้วมันจะเกิดผลของมันเอง เหมือนเรากินข้าว กินไป กินไปเนี่ย ไม่ต้องปรารถนาให้มันอิ่ม มันจะอิ่มของมันเอง ถ้ากินไปไม่หยุด เหมือนไก่ฟักไข่ พระพุทธเจ้าว่าเหมือนแม่ไก่กกไข่ กกอยู่ไม่เลิกให้ความอบอุ่นอยู่เช่นนั้น เรามาหาอาหารกินก็รีบกินรีบขึ้นไปกกกลัวกลัวไข่มันจะเย็น ถ้ามันทำอยู่เช่นนั้นมันไม่ต้องปรารถนาหรือมันจะปรารถนาก็ตาม ลูกมันจะออกมาเอง ฉันใดเราประพฤติปฏิบัติธรรมสมาธิภาวนานี้ก็เหมือนกัน ทีนี้สิ่งหนึ่งที่จะรู้เมื่อเรากระทำมากๆ จะมีญาณห้าประการ ญาณห้าประการนี้เป็นญาณของสมาธินะ เป็นญาณของสมถะ ยังไม่ใช่ญาณของวิปัสสนาที่พูดนั้น แต่เป็นญาณของสมาธิ ญาณของสมถะ ห้าอันเนี่ย จะปรากฏให้เรารู้เฉพาะตัว ถ้าตัวนี้ปรากฏแล้วหมดที่จะต้องไปถามกัน รู้จักว่าถูกต้องแน่นอน ปัจจตัญเยวะญาณังอุปชติ ญาณห้าอย่างจะเกิดขึ้นเฉพาะตน ญาณห้าอย่างเป็นไฉน เมื่อทำไปแล้วมันจะพบอันหนึ่งเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิที่ถูกต้องคือความสุขขึ้นมาก่อน สมาธินี้จะมีความสุข ก่อนที่จะถึงสมาธินี้จิตจะเป็นสุข เมื่อเป็นสุขแล้วผลของความสุขนั้นจะส่งไปเป็นสมาธิ เมื่อเป็นสมาธิแล้วจะออกผลย้อนขึ้นมาเป็นสุขเพิ่มขึ้นมาอีก จึงบอกว่าปัจจุปันนะ สุขโขนะจะ สุขวิปากโก โหติ จะมีความสุขในปัจจุบันซะก่อน เมื่อจิตเริ่มจะสงบกายนี้จะรำงับจิตจะมีความสุขทันที เรียกว่าปัสสัทธิสุขสมาธิมันต่อกัน ปัสสัทธิตัวนี้เป็นภาษาบาลี ถ้าพูดภาษาบ้านเราแปลว่า กายสงบ สุขตัวนั้นก็จะพ่วงมาเป็นจิต ระงับจิตมีความสุข แล้วต่อจากนั้นก็จะส่งให้เป็นสมาธิไม่กระวนกระวายไม่หิวโหยหาอารมณ์ใด จิตก็จะดิ่งลงไปเป็นอันเดียวของมันอยู่ในสภาพอันนั้น มันไม่ตกภวังค์ แต่มันจะตัดภวังค์ไปอยู่อันเดียวจึงมีคำว่าเอกาทิภาวาคะโต ปัจจตันเยวะญาณังอุปชติ รู้ได้เฉพาะตัวว่าสมาธินี้ ได้มาด้วยความสงบ ประณีต ระงับ บรรลุถึงได้ด้วยธรรมอันเอกผุดขึ้น มิใช่ได้มาด้วยการข่มธรรมอันเป็นข้าศึก ระงับกิเลสด้วยจิตอันเป็นสสังขารตรงนี้จะฟังยากหน่อยนะ ตรงนี้จะฟังยากหน่อยคนไม่ได้บวชยิ่งฟังยากแม้แต่คนบวชแล้วนี่แหละ มันยังนอสสังขารบาดนี้ว่าซั่น ตรงนี้ คือเมื่อรู้เมื่อเข้าถึงความสุข จิตเป็นเอกอันหนึ่งอันเดียวนี่จะรู้เองวันนี้คือสมาธิ และจะมีความรู้พ่วงขึ้นมาอีกว่าโอ้สมาธินี่ ไม่จำเป็นต้องมีเงินมีทองไม่จำเป็นต้องมีผู้ใดมาสนับสนุนไม่จำเป็นต้องเป็นนั่งอยู่ในห้องแอร์ นั่งอยู่ที่ไหนอะไรก็ได้ถ้ามันถึงจุดนั้น จึงบอกว่าอะยังสมาธิงอริโยอนามิโสติ สมาธินี้เป็นอริยะ อริยะนี่ก็แปลว่าไกลห่างจากข้าศึกแห่งจิตหรือจะแปลว่า